อวดลุคสวยดูดีเป็นธรรมชาติ เทรนด์ผิวสวยฉ่ำโกลว์แบบเป็นธรรมชาติยังคงมาแรงต่อเนื่อง ไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็เจอแต่คนพร้อมใจกันออกมาอวดผิวและรูปหน้าสุดเป๊ะปัง ไม่เว้นแม้แต่นักแสดงชื่อดังและคุณแม่สุดแกร่ง อย่างหนิง ปณิตา พัฒนาหิรัญ ที่มาร่วมอวดความสวยเปล่งประกายในงาน Thailand Grand Launch Gala งานเปิดตัวฟิลเลอร์ไบโอ หรือ BIOHYALUX Filler อย่างเป็นทางการครั้งแรกในประเทศไทย โดย SOE Medical บริษัทผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ด้านความงามชั้นนำ พร้อมด้วยเหล่าทีมแพทย์และแขกกิตติมศักดิ์ระดับนานาชาติ เข้าร่วมแสดงความยินดีอย่างคับคั่ง
จริงๆต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นการรวมตัวของแพทย์ไทยที่เก่งๆ แบบเอาว่าระดับ top ที่รู้จักกันมาอยู่ในงานนี้ก็เป็นงานเกี่ยวกับนวัตกรรมเรื่องฟิลเลอร์นะคะนั่นแหละก็ถ้าวันนี้เนี่ยใครไปตามคลินิกทั้งหลายก็จะไม่เจอแพทย์เก่งๆทั้งหลายเพราะทุกคนอยู่ในที่นี้หมดแล้วแล้วหนิงเองหนิงก็เป็นคนหนึ่งที่อย่างที่คนรู้แล้วว่าอยู่ในวงการสกินแคร์อยู่แล้วหนิงเองหนิงก็อยากจะศึกษาเกี่ยวกับ รู้ให้มันทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นวงการของทางแพทย์หรือวงการสกินแคร์ที่หนิงทำงานอยู่หนิงว่าการที่เรามีความรู้แล้วรู้เรื่องเทรนด์เรื่องนวัตกรรมใหม่ๆเรื่อยๆอ่ะมันน่าจะเป็นการที่อัปเดตแล้วก็ตอบโจทย์คนที่เขาเป็นแฟนคลับเราแล้วก็ใช้ของเราได้ดีที่สุดคือต้องบอกว่าตัวเนี้ยจริงๆศึกษาเรื่องเนี้ยมานานมากแล้วก็จริงๆตามบริษัทที่ทำฟิลเลอร์ตัวนี้เพราะว่าเป็นคนหนึ่งที่ชอบสารเกี่ยวกับพวกไฮยาลูรอนิกซึ่งบริษัทเนี้ยเป็นบริษัทจีนที่ผลิต เขาเรียกไฮยาที่ใหญ่ที่สุดของโลกก็คือสกินแคร์แทบทุกแบรนด์หรือว่าเครื่องสำอางหลายๆแบรนด์ก็จะต้องใช้แบบว่าสารสกัดไฮยาลูรอนิกจากที่นี่แล้ววันนี้เขามาทำฟิลเลอร์เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราเข้าตอนนี้เราไปคลินิกไหนเจอหมอท่านไหนเอ๊ะทำไมหยิบฟิลเลอร์ตัวนี้มาใช้แล้วดีจริงหรือเปล่าเราก็เลยเริ่มเข้าไปศึกษาเข้าไปหาความรู้คือถ้าสำหรับหนิงเนี่ยหนิงจะเชื่อแพทย์ที่ต้องเป็นแพทย์ที่ไว้วางใจได้นะแพทย์ก็จะมีหลายประเภท
เดี๋ยวให้คุณหมอเป็นผู้
ให้ คุณหมอหน่อยไหมอันนี้
อ่า
ได้
ต้องเป็นคุณหมอแล้วล่ะ
โอเค
ใช่
คืออยากจะบอกว่าตอนแรกเนี่ยนะครับคือในตลาดฟิลเลอร์ณวันนี้เราก็ต้องยอมรับนะครับสำหรับผู้บริโภคเองก็ตามควรจะต้องติดตามดีๆครับเพราะว่าตลาดของธุรกิจความงามเนี่ยมันมีทั้งฟิลเลอร์เถื่อนนะครับมันมีทั้งมันไม่ตรงตามที่ควรจะต้องเป็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และก็ความนิยมของคนผู้บริโภคส่วนใหญ่ก็จะนิยมฟิลเลอร์ที่มาจาก European brand หรือยุโรปเนาะเรามาก็เป็นเกาหลีนะครับพอพูดถึงแบรนด์จีนก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้จีนเหรออะไรเงี้ยนะครับความรู้สึกของแบรนด์จีนเนี่ยนะครับเราก็เข้าใจแหละนะครับแต่ว่าตัวเองได้มีโอกาสไปดูที่โรงงานแล้วก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่จีนเนี่ยเขามีเทคโนโลยีที่ดีมากเราต้องยอมรับว่าบางอย่างเนี่ยนะครับรถไฟฟ้าเองเนี่ยยังผลิตที่จีนเนาะนะครับและแบรนด์ยุโรปชั้นนำก็เอาไปผลิตที่จีนดังนั้นจริงๆแล้วจีนเนี่ยเขาผลิตสำหรับยี่ห้อนี้นะเขาผลิต
ค่ะ
HA เนี่ย ล้อกันมากับตอนที่ยุโรปผลิตครั้งแรกในโลกด้วยซ้ำไปเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว
อืม
และบริษัทเขาก็ใหญ่มากนะครับ แล้วมาตรฐานคุณภาพเขาสูงมาก แต่สิ่งที่แบบเสียอย่างเดียวเลยนะ คือราคามันดันแบบว่าราคามันดันแบบโอ้ <laughs> นะครับ
จริงๆไม่ใช่เสียเนอะหมอเนอะหนิว่าได้เนอะ
ราคาจับต้องได้อะคือคุณภาพสูง
เออ
นะคะจับต้องได้
แล้วจับต้องได้
แต่คนชอบเข้าใจว่าของแพงอ่ะคือของดีคนชอบเข้าใจแบบนั้น
อ่า ถูกต้องและคุณภาพคือได้ด้วยไม่ใช่แค่ไอ้นี่นะ
ค่ะ
เพราะอย่างเมื่อกี้ที่คุณหญิงสัมภาษณ์เมื่อกี้เห็นด้วยเลย agree 100%เดี๋ยวจะพูดเวทีต่อไปคือไม่บวม
อ่าใช่คือเป็นฟิลเลอร์ที่ใช้ฉีดปุ๊บแล้วใช้งานได้เลยอ่ะไม่ต้องรอว่าจะไปอุ้มน้ำกินน้ำเยอะๆคือฉีดปุ๊บรู้เลยว่าผลของมันคืออะไรยังไง
ซึ่ง
คือจริงๆต้องบอกว่าแบรนด์นี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นซัพพลายเออร์มาก่อนนะคะให้กับบริษัทฟิลเลอร์อื่นๆ
ใช่ใน อ่าถูกต้อง
อย่างนี้ดีกว่า
ใช่แบรนด์ยุโรปแบรนด์อเมริกา
ใช่คือเหมือนกับว่าเขาเป็นคนทำแล้วแค่วันนี้เขาลุกขึ้นมาทำเอง
อืมมาทำเอง
ไม่ใช่แค่นั้นนะ เพราะว่า hyaluronic acid ไม่ได้อยู่ในแค่ฟิลเลอร์นะ
ค่ะ
ในน้ำยาน้ำตาเทียม
อืม
ใช่ในครีมบำรุงผิวค่ะ
ในสารฉีดเข้าข้อ ในสารก็คือเขาเป็นเจ้าที่ผลิตใหญ่ที่สุดคือเกิน 50% ของ HA ในโลกนี้ผลิตที่นี่
จริงๆพวกเราน่า
หมายถึงในแง่ของฟิลเลอร์ใช่ไหมคะ คือจริงๆเราในแง่ของหมอนี่เราตัดเรื่องราคาทิ้งไปก่อน
หนึ่งราคาจับต้องได้ไหมราคาเลยเนี่ยแหละ อ่ะ
อ่า
เพราะว่าเอาเรื่องคุณภาพกับความปลอดภัยนะคะก็จริงๆแล้วตัวนี้เขาจะยึดหลักว่า1คือมีการเปลี่ยนแปลงน้อย
อืม อืม
คือหมายถึงว่าการใส่สารที่
อืม
อะไรก็ตามที่ทำให้ฟิลเลอร์มันมีคุณภาพดีขึ้นหรือคงอยู่นานขึ้น
อืม
ซึ่งอันเนี้ยถ้าใส่เยอะเกินไปมันก็จะเป็นเขาเรียกว่ามีปฏิกิริยากับร่างกายเรา เพราะว่ามันเป็นสารแปลกปลอม
อืม
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเขามีการใส่อย่างมีประสิทธิภาพอย่างนั้นดีกว่า
อืม
อันที่2คือตัวเทคโนโลยีในการทำให้ความละเอียดของตัวเนื้อฟิลเลอร์เนี่ยขนาดมันใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นเวลาฉีดไปมันจะเนียน
ไม่เป็นก้อน
ประมาณ
ถ้าใน
อืม
นั้น
แง่ลูกค้าก็จะรู้สึกว่าจับแล้วไม่เป็นก้อน
ค่ะ
อืม
ไม่บวม
ใช่ในฐานะที่เป็นนักแสดงเนาะ
ค่ะ
อ่าฮะ
คือเวลาทำแล้วมันโป๊ะอะ
เอออืม
กล้องเนี่ยมันเห็นชัดกล้องมันเห็นชัดดังนั้นฟิลเลอร์เนี่ยปัญหาของหมอเองก็ตามนะคือบางทำแล้วมันดูแบบมันไม่เนียน
เออ
อืม
อืม
นะถ้าคนทั่วไปโอเคแต่ถ้าในฐานะนักแสดงเนี่ยอาจจะไม่โอเคเพราะบางทีกล้องเนี่ยมันละเอียดมากเคยมีคนไข้มาบ่นนะว่ามันจับแล้วมันเห็นชัดเจน
อ่า
อยู่เท่ากันกับฟิลเลอร์ปกติทั่วไปเพราะระยะเวลาไม่ต่างกันเลย
จริงๆมี4ตัวค่ะในรุ่นนี้มี4ตัวมีตั้งแต่ตัวที่อยู่สั้นไปจนถึงตัวที่อยู่ยาวตัวที่อยู่ยาวที่สุดเนี่ยคือ15เดือน
อืม
อืม
อืม คือจริงๆข้อดีของฟิลเลอร์นะถ้าในฐานะผู้บริโภคที่เราก็ผ่านมือแพทย์มาหลายแพทย์แล้วเหมือนกันก็ มันดีตรงที่หนิงว่ามันมีฟิลเลอร์หลายหลายหลายประเภทคือใช้แบบถ้าจะฉีดใต้ตามันก็จะมีสำหรับใต้ตาโดยเฉพาะฉีดปากก็มีปากโดยเฉพาะหรือจะฉีดผิวๆแค่แบบว่าเอาริ้วรอยก็มีริ้วรอยโดยเฉพาะหรือจะแบบว่าคนที่แบบ
อืม
ฉีดลึกๆก็มี
ผ่านการ เขาเรียกว่าตรากตรำมาหนักแล้วต้องการแบบลึกก็มีคืออันเนี้ยมันเป็นจุดเด่นของเขาแล้วก็อย่างที่บอกแหละไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ผู้บริโภคที่ใช้หรือว่าตัวหนิงเองที่มีโอกาสลองคือไม่บวม แล้วเห็นผลเลยว่าโอเคแค่ฉีดแค่นี้ผลอย่างนี้นะไม่ต้องไปรอว่าจะต้องไปอุ้มน้ำแล้วก็ไปรอแบบรอว่ามันจะต้องถึงแค่ไหนพอไหมหรือไม่พออะไรอย่างเงี้ยหนิงว่ามันตอบโจทย์แล้วก็เห็นผลเลย
ในฐานะที่เป็นอาจารย์โรงเรียนแพทย์เนาะเราก็ต้องพูดว่าถ้าคุณไม่อยากจะทำอะไรเลย คุณก็ล้างหน้าให้สะอาดทามอยเจอไรเซอร์ดีๆ แล้วก็ทากันแดด
แล้วก็ทาครีมดีๆค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่า
เซรั่มดีๆแอมพูดีๆ
แต่ถ้าสมมุติว่าคิดว่าถึงจุดหนึ่งที่เราอาจจะต้องดูแลตัวเองมากขึ้นไปกว่านั้นแล้วเนี่ยก็ให้เลือกผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัย
อืม ค่ะ จริงๆอย่างที่หนิงบอกอะว่าหนิงอะเวลาสัมภาษณ์สื่อหรือเวลาไลฟ์สดตลอดจะพูดคำนึงว่า เราใช้เงินทุกบาททุกสตางค์อะเราต้องใช้ให้คุ้มค่ากับเงินที่เราต้องเสียไปบางครั้งเราต้องอย่าเป็นเหยื่อของการตลาดของแพงบางครั้งมันไม่ใช่ของที่แบบดีเสมอไปคือของดีจริงๆเนี่ยคือเราต้องศึกษาข้อมูลอย่างชัดเจนให้มันละเอียดให้มันลึกซึ้งก่อนแต่ของอย่างเงี้ยคือเรามาพูดหรือเรามาเชิญชวนอะมันก็อยู่ที่ว่า หลังจากเนี้ยก็คือทุกคนไปทำแล้วเห็นผลแล้วก็คงปากต่อปากมากกว่าต่อจะให้เราพูดยังไงมันก็ไม่เท่ากับไปลองทำเองดูอะ